Stop and let my mind reflect and capture my emotions. Run towards the end just to appraise your own devotion. Fight to let 'em know that I do anything to prove it. You run, you still won't give up the fight.
สวัสดีครับพบกับผมในรายการ Host Gamer ที วี ผมวันนี้ผมก็อยู่เกมอ่ะ ซี ที เอช Network Counter Strike Online แล้วโอ้โหชื่อมันดูจะยาวไปไหนนะก็นี้น่าจะเป็นโหมดขว้างระเบิดนะเนี่ยผมเข้ามาเล่นนะ อ่าใช่เออใช่จริง อ๋อมันโหมดอ่ามีดฟันแทงนะใช้ระเบิดได้ครับ ก็โหมดมีดนี่แหละเออ เอาแฟดไป เอามีดกูอะ เฮ้ย เอามีดบัก อ้าวเฮียมีดไม่ขึ้นชิบหายแล้ว โอ้ shit
อ๋อ
ดีก็กดหมายพูดแล้วก็มีดกูหายไปไหนอะ เฮียแล้วไง
เอาดีบล็อกนะ
โอ้ยมีดกูไม่มีอ่ะฟันไม่ได้เออ
เอ้ยติดติดติด
โห เอาตายห่า
Pick up your weapons and fight.
โอเค เป็นตำรวจแล้วตอนนี้ นี่ก็ free running ไงโอ้ยค้างละ โอ้ย ไม่ได้เก็บลืมไปว่าเคาน์เตอร์กดระเบิดค้างไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวต้มใส่มือเอ้ยไม่ไม่ได้ต้มใส่มือ ไม่ใช่กดระเบิดค้างนี่ถ้าเกิดปาระยะ บนอากาศระเบิดบนอากาศเลยดิ อ้าว
Humiliating defeat.
ชนะง่าย ชนะง่ายได้มาก
Pick up your weapons and fight.
ใช่ จะฆ่าได้ไหมเนี่ยนะ โอ้ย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  เพราะผมไม่ค่อยเก่งเคาน์เตอร์ภาคเก่านะครับ เอ้ยเอ้ยไม่ตายวะเออ
Humiliating defeat.
อ่ะ fail
หลัง โอ้
อ่า พูดกันในเซิร์ฟกันเพราะผมไม่พูดหรอก มาตกมา <laughs> เลือดเหลือหกน่าจะตายไปซะให้ไม่ตายสักที
นี่
แทงเลยแทงฟันแทง <laughs> โอ้ fail ฟันฟันฟัน <laughs> ดูมันเล่นไล่จับกันเลยไงวะ
Humiliating defeat.
<laughs> ตาย วายวายเอา
Pick up your weapons and fight.
โอเค ไม่เอาระเบิดนะ เอาออกไปหมดแล้วเหลือแค่นี้ไง โอ้จุก โอ้โหเลย ฟึบปบอ้า เอ้าเหี้ยตาย
Pick up your weapons and fight.
จิบโอเวอร์ขึ้นสู้ ตอนแรกด่านนี้เคยเป็นด่านอ่ะ ตอนแรกโหมดนี้เคยเป็นด่านโจรสลัดนะแต่รู้สึกว่าคางเซิร์ฟเขาจะเปลี่ยนนิดหน่อย โอ้จุกเลย ไปต่อ พร้อมจะลุยกันมานานแล้วมามามา มาเด้ ไม่มาวะเออ แต่ประธานโน้นตายเงียบเงียบ ไม่เสียงเนี่ยวะไปไงเนี่ย ไปยังไงดีวะหาทางขึ้นไม่ได้ ล็อกจำไม่ได้เดี๋ยวเรา ต่อไปก็ตายเงียบเงียบแน่นอน เออขึ้นลงทางนี้แล้วขึ้นทางนู้น โอเคลงมาตรงนี้แล้วก็มาขึ้นทางนี้ มาแล้ว มัจจุราชมาถึงแล้ว เอ้ยสัตว์ ไอ้เชี่ยไม่ขึ้นไปได้ไงวะ เอ้ยเชี่ย ขึ้นไปไงวะเอาตกไปตายไปแล้ว แทงแม่งเลยสัตว์เอ้ยเอ้ยแต่ไม่โดน <laughs> ตายเลย ไล่ฟันที่หัวตายห่าเลย
Pick up your weapons and fight.
เอาแฟดไป อืมมันดังวิ่งนะ โอเคแค่นี้แหละเอามีดไม่ขึ้นอีกแล้ว เนี่ยไอสัตว์เอ้ยมีดไม่ขึ้นไอสัตว์เอ้ย เกมมันเป็นไรมากวะเนี่ย โอ้เชิดวิ่ง กูฟันไม่ได้แน่นอนเพราะว่ากูไม่มีมีด เนี่ยว่าฟันไม่ได้
Humiliating defeat.
เอาควาย ควาย ตายห่าเลยครับ
Pick up your weapons and fight.
โอเค Ready or not here we come อะไรนี่แหละ โอเค ทางนี้แล้วกันทำไมเสียงเดินมันเงียบๆวะอ๋อ ตัดไป เอาแค่นี้เอามีดไปขึ้นอีกแล้วอืมอะไรวะ ไอสัตว์ทำไมมีดไม่ขึ้น มันบั๊กหรือยังไงแล้ววุฒเรียกโหวตแผนที่อ๋ออันนี้ไม่เรียกแล้วแมปไม่มีแล้วเอ้า ไม่ ให้แกล้งอ๋อให้เราทำเหมือน ใช้มีดไม่ได้เราจะแกล้งตำรวจมั้งน่าจะใช่
It's time to choose.
อ๋อเอาอันนี้แล้วกัน อย่าตามกูมา กูยอมแล้ว กูไปก็ได้ว้า อ๋อตายห่า
Pick up your weapons and fight.
ต่อไปก็เปลี่ยน map นะฮะ map อะไรไม่รู้อะไร color เนี่ยช่างมันแบบสีทุย ก็เกมเอเกมของทายเคาน์เตอร์ทางเซิร์ฟนี้ก็อยู่ได้มานานนะครับผมเพิ่งจะมา cast ให้ดูโอเค ไม่ไม่มีอีกแล้วครับอุบาทมากฮะ เราแกล้งตำรวจหรือไงนะปาแฟลชใส่หน้า
Pick up your weapons and fight.
หมูบีบีไม่มีนะ <laughs> นอกจากจะเป็นตำรวจถึงจะมี ขวดตำดุลนะทุย ปืนกูไม่มีทำไงได้ครับต้องหาอาวุธเยอะนะ ไม่อย่ามายุ่งกับกูอะไรเนี่ย โค้ดหนึ่งสองหนึ่ง กูอ่านมา color เฉยเลย เออ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมานี่เลยมา ไปละ bye bye อะไรเนี่ย ห้องอะไรเนี่ยเอ้ยไอเชี่ยมันมาแล้วเอ้ยโอ้ล่วง อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู เอ้ย อ่าแล้วมันไปไงวะน่ะ โอ้แม่งไปไม่ได้วะ ไปไม่ได้ มึงเข้ามาฟันกันเลยดีกว่าวะ
อ้าวหรอวะ คุณรอไปค่ะอ้าวใช่
มึงมาดิ มึงมาดิ กูไม่กลัวหรอกไอสัตว์ ได้ที่ไหนก็โดนทีหลัง มึงฆ่ากูก็จบแล้วไอสัตว์มึงไม่ฆ่ากูวะมึงมาฆ่ากูดิ เดี๋ยวมาฆ่าก็จบแล้วไอสัตว์เดี๋ยวกูยืนให้ให้ฆ่าเดี๋ยวอะอะเอายืนให้ฆ่าเดี๋ยวอะ มาฆ่าก็จบแล้วเอ้า มึงจะไงมึงจะปีนจะบินจะไปใช่ไหมคนไทย <laughs> เป็นตัวเห็นคนไทยไม่ได้ว่างั้น เออ เออ ตายห่าแล้วกูเอ้ย
พอพอเราต้องเดี๋ยวอันนี้เราคุยกับเขาไปเจอ ผมไม่ได้หรอกเอาละ
เด็กมันบ่นเลยด้วย ไป วันนี้คงไม่จบสักทีมันทะเลาะอะไรกันตรงนี้นะฮะ แหมเล่นบ่อยไงไม่มีเกมเล่นไงมาเล่นเกมเคาน์เตอร์ โอ้ ตายห่าแล้วเอ้ย จนปัญญาก็เลยนะ ไอ้ไอ้ วันนี้คงไม่จบอะโอเคงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาหาเกมแคทละกันไม่รู้เกมอะไรดี <laughs> สวัสดีก็สวัสดีครับ